โอเคครับ วันนี้ก็สายนะครับของวันที่ 29 นะครับ ตุลาคม ก็เหมือนเดิมฮะ
นู่นไว้ข้างในแล้ว
ออกพ่นเป็น
นู่นเอาไปไว้ในสแลน
ตอนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับในรอบเดือนพฤศจิกา
ในสแลนแกเอาไว้ในสแลน
ธันวานะครับ ก็ พอติดงานฮะ ก็นี่เป็นชุดสุดท้ายครับที่จะไปจับนะครับ นี่ก็จะไปจับอยู่ที่ราชบุรีเหมือนเดิมนะฮะ พี่เล็กโทรตามแล้วฮะก็โอเค ทีมงานโทรตามทีมงานประจำโทรตามก็ต้องไปนะครับ นี่ขึ้นกรงเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวยังไง เจอกันที่ราชบุรีแล้วกันนะโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีครับ นี่นะครับ ระหว่างทางฮะ ที่ฝนเล่นตลอดทางเลยนะครับผมดูฮะ ตอนนี้อยู่ เลยอำเภอนางรองมาแล้วนะครับถ่ายให้ดูสภาพบรรยากาศนะครับ พี่ฝนเล่นงานตลอดทางคอยดูพรุ่งนี้ครับ ว่าจะมีหนูตายขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวคอยดูคอยติดตามตอนต่อไปนี่พลขับนะฮะ พร้อมแล้ววันนี้
พร้อมเต็มที่
เต็มที่ครับ
ไม่ลงก็เลย
แล้วเจอกันราชบุรีนะครับผม โอเคครับแล้วเจอกัน ตอนนี้เราก็เนี่ยมาถึงแล้วครับ หน้าฟาร์มเลี้ยวแล้ว นี่รอบที่2ของเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่
เดือนนี้มา2รอบนะครับฟาร์มไล่ไม่จนนะ ตัวมาดู โอ้โห
แน่นเอียดเลยเว้ย
แต่จะไปบอกว่า โอเค อ๋อ นี่นายเตรียมหนูมาขายป่ะ นี่ฮะ เตรียมหนูมาขายเลย สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับโอเคโอ้โหวันนี้คนเยอะมากครับ
ครับสมาชิก
สมาชิกใช่ไหมทีมงานเนี่ย
สมาชิกทีมงานครับทีมงาน
เนี่ยถึงแล้วครับไล่ฟาร์มไล่ไม่จดนะฮะ ตรงไหนบ้างพี่จะให้เอา
เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวมาเอาที่นี่
ที่ไหน
มีอีกที่หนึ่งอีกประมาณสัก30 กิโลมั้งผมว่า
เอาที่นี่ก่อนดีกว่า จะได้ไม่ต้องย้อน
ไม่ได้ย้อนไม่ได้ย้อน ไปประมาณ10 กิโล ไม่ได้ย้อน
โอเคสวัสดีครับพี่เล็กวันนี้เป็นไงถ่ายแล้ว2เจ้านะ
ครับ
เหลือของพี่เล็กนะครับทีนี้รอจับอีก
ครับ
ครับพี่ขออนุญาตหน่อยครับถามหน่อยเลี้ยงหนูมานานหรือยังครับพี่
ครับ8 เดือนแล้วครับ
8 เดือนแล้วเนาะได้ขายกี่รอบแล้วฮะหรือว่านี่รอบแรกเลย
ครับ
รอบแรกเนาะเราทั้งขยายเองด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เอาหนูมาทำเป็นหนูเนื้อด้วยเนาะครับโอเค วันนี้มาขายก็ได้พี่เจ้าแรกเจ้าที่2นะ
เจ้าที่สอง
เจ้าที่2ได้37กิโลนะนี่พี่เจ้าแรกนะครับพี่ได้40กิโลนะครับโอเคก็2เจ้านี้ก็ได้ไป77กิโลแล้วนะครับ คอยดูว่าของพี่เล็กจะได้แค่ไหนน่าจะเอาไปหมดไม่หมดนะพี่เล็ก เอาได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะ
เอาแค่นั้นแค่นั้น
โอเค
เดี๋ยวไปส่งให้อีกเดี๋ยวไปส่งให้อีก
ได้ ถ้าไปส่งให้ยินดีครับรับเต็มจำนวนแน่นอนถ้าไปส่งให้นะครับยินดีเลย โอเคเดี๋ยวดู ซอยมันเล็กไปหน่อยป่ะ
เอาจำนวน
พี่เล็กครับ
ครับผม
โอเค วันนี้สวัสดีครับพี่นี่ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เล็กนะครับที่ให้หนูเนื้อเราไป
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็300กว่ากิโล
ครับ
เนาะภายในเดือนนี้ก็มาเอาอยู่500กว่ากิโลแล้วนะพี่
ครับ
โอเคครับ
2 อาทิตย์พอดี
2อาทิตย์พอดี
พอดี
ยังไงต้องขอบคุณพี่เล็กมากนะครับวันนี้ที่
ครับ
ให้ฟาร์มน้องตะวันได้เอาหนูไปทำเนื้อนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับพี่เล็กครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
โอเคนี่พามาดู ขึ้นเสร็จแล้วพร้อมเดินทางนะ ย้ายบ้านนะครับไปอยู่สุรินทร์ สวยๆทั้งนั้นนะครับหนูพี่เล็กขอบอกเลย โอเคครับ เดี๋ยวกลับถึงบ้านไปจะให้ ดูตอนจับลงอีกทีหนึ่งนะ
ไซโลวันนี้ไซโล
วันนี้ไซโลครับไซโลประมาณ โอ้ 50% เลยอะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายดูอีกรอบครับขอบคุณครับ